ทักษิณเจอหมัดเด็ดดอกสุดท้ายของนายพีรพันธ์มีสิทธิ์เจ๊งหมดตูดแน่การที่คุณพีรพันธ์ทำลายโครงสร้างรายได้ผูกขาดของการไฟฟ้าที่มันย้อมแมวออกกฎหมายต้มตุ๋นประชาชนมานานพูดง่ายๆก็คือการไฟฟ้าเป็นรัฐวิสาหกิจก็จริง แต่หลายปีที่ผ่านมาพี่น้องทั้งหลายครับการไฟฟ้าใช้ชื่อกระทรวงการคลังเอาเงินภาษีของประชาชนมาลงทุนเอกชนรับกำไรอย่างเดียวแถมไม่ต้องเสี่ยงกับหุ้นที่ลงทุนสักอย่าง ของพวกเอกชนทั้งหลายฉะนั้น รัฐมนตรีพีรพันธ์ก็ตัดสินใจจะยกเลิกในการสั่งซื้อพลังงานไฟฟ้าสะอาดจากเอกชนทุกหน่วยงานอย่างที่เป็นข่าวอย่างที่เรารู้กันอยู่ แล้วก็สร้าง สร้างบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาแล้วก็ทั้งเช็ดทั้งล้างอย่างที่ผมบอกล้างอะไรล้างบางข้อกฎหมายใหม่ของการไฟฟ้าทั้งหมด ทำให้ประชาชนหายใจคล่องคอคล่องใจขึ้น แล้วก็ทำให้กลุ่มนายทุนมาเฟียผูกขาดพลังงานตายสนิท โดยเฉพาะการยกเมฆแอบอ้างเอาเรื่องน้ำมันมาผลิตกระแสไฟฟ้ามานาน พวกของตระกูลที่ผูกขาดหุ้นพลังงานทำให้ค่าไฟฟ้ากับค่าน้ำมันแพงมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแม่งแดกกันจนสะดือปลิ้น ไม่เคยอิ่มไม่เคยพอ ไม่เคยอิ่มไม่เคยพอฉะนั้นงานเนี้ย งานเนี้ยพีรพันธ์เขาถึงยกธงแดงสู้ไง ไม่ใช่ยกธงขาวแพ้ยกธงแดงสู้ นายเหลี่ยมเขาเจอหมัดเด็ดชุดนี้ สุดท้าย รับรอง หมดตูดแน่ ทักษิณเจอหมัดเด็ดดอกสุดท้ายของนายพีรพันธ์มีสิทธิ์เจ๊งหมดตูดแน่ก็คือไม่รับซื้อพลังงานนะ ไม่รื้อรับซื้อพลังงานจากบริษัทผลิตผลิตไฟฟ้าสะอาดขายกับรัฐไงเหมือนกับที่ยิ่งลักษณ์เคยขาย ห้าพัน เมกะวัตต์มาแล้ว เราไม่ได้ใช้เลยมาสำรองอย่างเดียว แต่พวกเราพวกกูทั้งหลายเนี่ยกูต้องใช้ไม่ไม่ได้ใช้เลยแต่กูต้องเสียเงินนะเสียเงินค่า เอฟ ที ซึ่งอยู่ในบิลไฟฟ้าอยู่ในใบเสร็จไฟฟ้าคุณไปแหกตาดูสิคุณเอาใบเสร็จมาดูสิคุณเสียเดือนเท่าไหร่ผมนี่เสียเดือนละเจ็ดร้อยประมาณผมใช้ไฟหมื่นเศษ นี่แหละครับคือปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วพีรพันธ์ทำไงพีรพันธ์ทำโดยการแก้เกมด้วยการเปิดฟรี เสรีพลังงานโซลาร์เซลล์ให้กับประชาชนแบบไม่มีกั๊กใครจะติดตั้งเชิญใครจะติดตั้งเชิญเพื่อผ่อนภาระ เรื่องไฟฟ้าแพงให้กับประชาชนท่านมีเป้าหมายที่จะลดค่าไฟฟ้าเหลืออีกอย่างเดียวที่รัฐมนตรีพีรพันธ์ยังไม่ได้ทำก็คือเปิดระบบโซลาร์เซลล์แบบ on grid คือเต็มรูปแบบความหมายคืออะไรความหมายคือประชาชนสามารถสลับกันได้สลับเอาใช้ไฟฟ้าบ้างไฟที่ได้จากพลังงานแสงอาทิตย์กับไฟที่ได้จากการไฟฟ้าสลับกันครับสลับกันใช้มันก็ทำให้เสียค่าไฟถูกลง ฉะนั้นถ้ารัฐมนตรีพีรพันธ์เปิดระบบนี้เต็มสูบพี่น้องทั้งหลายครับขบวนการมาเฟียในการไฟฟ้าฝ่ายผลิตกับพลังงานน้ำมันและก๊าซหุงต้มรับรองพากันสูญพันธุ์แน่ หมดปัญญาทำมาหากินหมดหนทางทำมาหากินแล้วเขายอมไหมเขาไม่ยอมไง